ก้องซดพชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโบเจอกัน
ก้องซด
พชร์มูนะครับ เจอกันอีกแล้ว
ค่ะกับรายการที่เรียกว่าจะแนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้คนไทยทำอะไรครับพี่พศ
ให้สักให้บูชาสินะเพราะว่าสิ่งคนไทยเนี่ยชอบมูชอบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะให้ตัวมีสิริมงคลเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจ
ใช่ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีความมั่นใจมากขึ้น
ถูก
นะได้มั่งไม่ได้มั่งก็บูชากันไป
จริงๆมันคือความยึดทางด้านจิตใจอะนะพี่พศเนาะเราอยู่ที่วัดอะไรครับพี่พศ
ใช่ ใช่วัด สิริกมลาวาสนะครับหรือวัดใหม่เสนานิคมตอนนี้อยู่ตรงแยกวังหินนะก็แยกวังหินอยู่แถววัดลาดพร้าวเนี่ยแถวลาดพร้าววังหินนะครับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงทางด้านวิปัสสนานะครับแล้วกรรมฐานตื่นมาใส่บาตรไม่ทันนะแต่เช้าๆไปถึงพระไม่มีแล้วอย่างเนี้ยมาใส่ที่นี่ได้เพราะว่าพระท่านจะนั่งถึง8 โมงนั่งรับบาตรถึง8 โมงที่วัดนี้นะครับ
ที่นี่นะคะวัดแห่งนี้นะคะบอกก่อนว่ามีหลวงปู่หลอดนะคะประโมทิโตนะคะซึ่งเป็นศิษย์โดยตรงองค์สุดท้ายนะคะ
ใช่
ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะซึ่งถือว่าเป็นพระสายวิปัสสนานะคะท่านใช้เวลาในการศึกษากรรมฐานแล้วก็ออกธุดงค์นานถึง
ยี่
26 ปีพี่พศ
โอ้โห ใช่
พี่พศขายพศพาไปไหว้ก่อนดีไหม
ไปไหว้ก่อนไปไหว้
มาถึงต้องไหว้อะไรก่อนคะ
พระประธาน
นี่ค่ะอยู่ข้างในค่ะสวยมากพระอุโบสถค่ะ
ในโบสถ์นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปมูขอพรกันนะครับไป
ค่ะไป โอ้พี่พศที่นี่นะมีรูปสลักของหลวงปู่ที่เป็นพระเกจิเยอะแยะมากมายเลยนะคะพี่พศ
นี่หลวงปู่แหวนไงดังมากเมื่อก่อน
ในพระอุโบสถนี้นะคะก็จะมีในส่วนของภาพจิตรกรรมฝาผนังเยอะ
ใช่
มากๆแล้วก็ที่สำคัญสุดเลยก็มีรูปของเกจิอาจารย์ด้วยนะซึ่งบอกเลยที่นี่นะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเราไหว้กันนะพี่พศเนาะ
ใช่อยู่แค่นี้เองอยู่ใกล้ๆแยกวังหิน
เราสามารถ ตรงนี้ไหม ใกล้ๆไหม พี่พศมาบ่อย มาทำบุญแบบพี่หนูไม่เชื่อพี่พศจะชอบทำบุญเนาะ
ชอบเพราะชอบทำบุญชอบมูเตลูแต่ไม่ค่อยแสดงออก
อ๋อไม่ค่อยไปพูดเหรอว่าแบบไปโชว์อย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเพราะว่ามูแล้วแบบว่าเราก็เก็บอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนนี้
ไปข้างล่างนี่พี่พศ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ว่าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เยอะมากมายอ่ะไปพันไปไหว้หน่อย
มีอีกเยอะแยะเลย
โอ้ตรงนี้นะคะมี3องค์เลยนะพี่พศนะ 4องค์ศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ
ใช่มีหลวงปู่ดำ หลวงปู่ดำหลวงพ่อดำแล้วก็
หลวงปู่ดำ พระแม่ธรณี
ใช่พระพ่อเมตตา
หลวงพ่อเมตตาแล้วก็มีพระแก้วโอ้นี่ครบเลยนะคะพี่พศค่ะเราไหว้องค์นี้ก่อนนะคะหลวงพ่อดำก่อนนะคะ
นะ อ่ะ ไหว้หลวงพ่อดำก่อนนะครับ
ซึ่งก็มีพระคาถาให้ด้วยนะ
ใช่
คะ พูดถึงมาเราก็มาครบทุกอันเลยนะคะ
ใช่ นี่พระแก้วมรกต
มา มีพระแก้วมรกตแล้วค่ะแล้วก็ข้างนู้นเนี่ยจะมีพระเกจิอาจารย์อีกเยอะเลยค่ะพี่ไปพี่พศไป
ใช่ใช่ อันนี้
พี่พศมาวัดนี่บ่อยป่ะ
มาบ่อยพี่ก้องเพราะว่าร่มรื่นเห็นไหมบรรยากาศร่มรื่นเนี่ยตอนเช้าเราไปใส่บาตรข้างในได้แต่ตอนสายๆหรือจะถวายสังฆทานเราก็มา
อ๋อ สังฆทาน
ซื้อสังฆทานที่ไปถวายพระข้างในมีพระท่านเพราะว่าในศาลานี้มีพระเกจิอาจารย์หลายๆ
ไม่
ชื่อดังหลายๆองค์
พี่อยู่ลาดพร้าวซอยหนึ่งไม่พี่มาตรงนี้ได้ไงอะ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่แถวนี้แล้วตอนนี้ก็มาทำบุญชอบทำบุญก็มาแถวนี้มามูเตลูมาขอพรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาขึ้นศาลต้องมาขอไหม
ไม่ต้องเพราะว่าขึ้นศาลก็อยู่ข้างบ้านเลย ไม่ต้องผ่านนะครับ
ไม่ต้องผ่านนะคะ
นะเพราะว่าสำหรับคนที่มานั่งวิปัสสนานั่งกรรมฐานอะไรเนี่ยเขาก็เลยอัญเชิญพระเกจิดังๆหลายองค์ มาให้คนที่มาวิปัสสนากรรมฐาน ได้กราบไหว้กันก็มีอย่างเช่นหลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่นหลวงปู่ปั้นหลวงปู่หลอดแล้วก็สมเด็จพุทธาทานโตเนี่ย
เป็นรูปหล่อหมดเลยนะคะให้คนได้แบบว่ามากราบไหว้กันนะคะ
ใช่ มา สงบสติอารมณ์นะครับแล้วก็นี่ทำบุญ
ต่างๆนานา
ประจำวัน นะบริจาค
นะคะ พระตีระฆัง
ในลูกนิมิตตีระฆังขอให้ดังๆรายการเราดังๆปังๆเฮงๆ
ดังๆให้หนังพี่พจน์ดังๆทุกเรื่อง
ให้รายการเราดังก่อนดีกว่า
ได้ สาธุค่ะสาธุ แล้วคล้องพี่พจน์คล้อง
ของ
มง ไอ้พจน์มาทำบุญกันเสร็จแล้วอิ่มทั้งบุญอิ่มใจตอนนี้ทำอะไรต่อ
ใช่ก็แต่เห็นเราพอกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตื้น
เอ๊ะทำไมหนูชอบตายนะหนูชอบน้ำลึกนะ
ไม่ได้เราไปกินน้ำตื้นมากแล้วพี่ก็จะติดใจ
อุ้ยเหรอ
ใช่กินลึกๆมาเยอะแล้วกินตื้นๆมาแล้วจะติดใจ
ดีไหมเด็ดไหม
เด็ดเป็นต้มยำเป็นเย็นตาโฟโอ๊ยพูดแล้วน้ำลายไหลไปแล้ว
ไป
อ้าวถึงร้านพี่ก้องโชคชัย4ซอย24ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยของเราวันนี้
อยู่หน้าปากซอยนี่เหรอ
ใช่อยู่ข้างๆอยู่หน้าร้านเซเว่นที่โชคชัย4ซอย24ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตื้น
ไหนอยู่ไหน
นู่น
พี่พศ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตื้นต้มเลือดหมูข้าวเปล่าเกี๊ยวต้มยำน้ำตื้น
ใช่
เย็นตาโฟน้ำต้มยำจะอร่อยเหรอ
อร่อยรับประกันได้ว่าอร่อยแน่นอนเพราะว่าเราบางคนอาจจะไม่รู้ว่าร้านแบบเนี้ยมันซ่อนความอร่อยไว้เยอะมาก
แน่ใจการันตี
แน่ใจเพราะพจน์กินประจำ
จะเชื่อพี่สักครั้งหนึ่ง
ไปลองกินดูแต่อย่าไปพูดนะว่ามันจะอร่อยเหรอเดี๋ยวเขาจะด่าเอา
เฮียสวัสดี
สวัสดีครับผม
นี่ร้านเฮียเหรอ
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตื้นเนี่ยเหรอ
เฮียลงมาได้ไหนอ่ะ
ไหน
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตื้นไทยพัฒน์
ครับผม
ขายดี
ครับ
เฮียมาตรงนี้เร็ว
ตรงนี้เลยครับ
อย่ารังเกียจพี่ก้อง
ครับผม
อ้าว
นี่ไงจับตรงนี้อ่ะ
ครับ
เฮียร้านเฮียเปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดมา20 กว่าปีแล้วครับ
อร่อยเปล่า
ก็ลองทานดูครับอร่อยครับ
ไทยพัฒน์นี่คืออะไรไทยพัฒน์
ชื่อครับชื่อผมครับ
อ๋อไทยพัฒน์
อ๋อชื่อหนิงไทยพัฒน์
ครับผมชื่อจริงครับ
กล้วยบะหมี่ต้มยำน้ำตื้นเป็นไงน้ำตื้นอ่ะ
ครับน้ำน้อยครับใส่เป็นพวกมะนาวสดอะไรนะครับแล้วก็ไอ้พวกน้ำพริกเผาอะครับ
แล้วเนี่ยบอกว่าเปิดมาเป็น20 กว่าปีแล้ว
ครับผม
ขายตรงนี้ตลอดเลยเหรอ
ก็เมื่อก่อนเคยขายซอย27ฮะฝั่งนู้นนะแล้วย้ายมาได้ประมาณ10 กว่าปีฮะ
นี่ขายมากี่รุ่นแล้ว
ก็ตั้งแต่รุ่นพ่อครับรุ่นแล้วครับ
แล้วมันชื่อกันนะโทษนะพี่กับเมียพี่พี่หนิงกับพี่จิ๊บมีมูเตลูไหมแบบว่ามีขอพรไหว้ที่ไหนบ้างไหม
ก็มีครับ
ที่ไหนไหว้อะไร
ก็มีพวกท้าวเวสสุวรรณนะฮะแล้วก็อากงอาแปะฮะ
มีไหมมีที่ร้านไหม
มีครับมีครับมีครับ
อากงอาแปะคืออะไร
ครับผมอาแปะ
แล้วพระมีอะไรพี่องค์เนี้ย
นี่หลวงพ่อโตครับหลวงพ่อโตบางกะทิ
นับถืออยู่
ครับผม
แล้วเวลาขออะไรบ้าง
ก็ขอให้ขายดีๆครับ
แล้วขายตั้งแต่กี่โมง
ตั้ง
ถึง
ตี 4ครับยันบ่าย 2 โมงครับ
เห็นบอกมีต้มเลือดหมูด้วย
ครับผม
แต่วันนี้
ช่วงเช้าครับวันนี้หมดไปแล้วครับ
หมดแล้ว
ครับผม
พี่ขายแต่ตี 4เลย
ครับผม
ขยันมากสมมติมีลูกกี่คน
ลูก2 คนครับ
แต่บอกได้เลยว่าความอร่อยมันไม่ได้อยู่ที่ร้าน
เดี๋ยวจะลอง
ที่ฝีมือ
เดี๋ยวจะลอง
ครับผม
ลองเอามาหนูจะลองกินเส้นหมี่เย็นตาโฟ
ครับผม
นะ
ครับผม
ต้มยำเพื่ออะไร
เพราะเราบะหมี่น้ำตื้นแล้วกันต้มยำ
ครับผม
ลองดูเลยอ่ะมา
แล้วเรายืนซอยกันตรงนี้เลย
กินตรงนี้เลย โอ้โหนี่พี่พศดูนี่เขามีเต้าหู้
เต้าหู้
ลูกชิ้นกุ้งนี่แน่นอนเลย
อันนี้ลูกชิ้นนี่เข้ามาจากเยาวราชเลยนะ
พี่รู้ได้ไง
เขาบอกลูกชิ้นนี่เอามาจากเยาวราชหรือเปล่า
ใช่ครับ
นี่ขอเล่าหน่อยนี่เกี๊ยวตัวทยักษ์ทมา
โอ้เกี๊ยวนี่
เกี๊ยวเขาทำเอง
โคตรแม่เกี๊ยวโคตรพ่อเกี๊ยวเลยเนาะ
เกี๊ยวทำเอง
ทำ55ครับ
อ้าวอันนี้ของใคร
พี่พศนี่ของหนูโอ้โหเร็วมาก
แล้วลูกชิ้นก็ใช้ลูกชิ้นเยาวราชเนี่ยนะลูกชิ้นปลาเยาวราช
อุ้ยน้ำแตกมาถูกหัว
รสต้มยำรสต้มยำมะนาวมะนาวคือไม่ใช่มะนาวขวดมะนาวลูกเลยอ่ะ
เลิศไหม
เลิศอันนี้ลูกชิ้นปลาเหรอ
ครับผม
ไม่รู้ดีอ่ะ
เมื่อก่อนทำขายอยู่
เริ่มกับหนังแล้วเหรอ
ฮะ
เริ่ม
เบื่อทำหนัง
ทำไมอ่ะนักแสดงเรื่องเยอะ
ไม่คนด่าเยอะก็เลยมาทำก๋วยเตี๋ยวขายอร่อยอร่อยเห็นร้านอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเขาซ่อนฝีมือในการทำเยอะสั่งได้เดลิเวอรี่ได้มีเบอร์โทรไหม
ใส่แมสได้ยังเนี่ยจะได้กินบ้าง
เราอยู่ไกลกันต้องโยชน์หนึ่งแล้วเนี่ย
นี่ยืนห่าง
วันหนึ่งขายกี่จานเนี่ย
ก็300-400 ชามครับ
โอ้ย300-400
เยอะเนี่ย
โชคชัย4 24นี่เอง อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยตรงต้นยกสดนะ
แม่เกี๊ยวเลยแม่เกี๊ยว
คนพ่อคนแม่เกี๊ยว ที่สำคัญพี่ก้อง55 บาทเขาใช้ของดีนะ ดูฮือกล้วยเด็ฮือกล้วย ฮือกล้วยจากเยาวราชป่ะ
ครับผม
ไปยังไงเยาวราชไปไง
เขามาส่ง
เขามาส่งเหรอ
ครับผม
กำไรอยู่พี่
ก็มีครับ
อย่างนี้เท่าไหร่
อย่างนี้55ครับ
กำไรเหรอ
ก็มีครับ
ใครที่อยู่ทางบ้านแล้วอยากลองชิมนะโทรมานี่เหรอ 0 0 6 1 0 9 6 2 6 3 3 เวลาเขาส่งให้เขาแยกน้ำได้นะ
อะไรเนี่ย
55 บาทนะเราต้องประหยัดช่วงนี้กินให้หมด
นี่โทษนะยกซดหมดเลยเหรอ
หมดเลย
แสดงว่าชอบยกซดเหรอ
มันอร่อยจริงพี่ก้องถ้ามันไม่อร่อยเราจะมาพามากินได้ไงล่ะ
อร่อยจริงๆนะไม่อร่อยครับอร่อยได้ยังไงคะอร่อยทำไง
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อ่ะ
อ่ะอร่อยอย่างนี้ทำไมพี่พศ
เราต้องมอบของดีๆให้เขาเก็บไว้หน้าร้านพี่เชิญเลยมอบรูปภาพ
มงคล
เป็นสิริมงคลให้กับร้านเขา อันนี้นะถ้าใครมาแถวแถวโชคชัย 4พี่เชิญเลยครับแล้วเห็นรูปภาพเราสองคนนะครับก้องซดพชร์มูอร่อยจงต้องยกซดนะครับ
ตรงกลาง ค้าขายดีเฮง
ค้าขายดีเฮงๆฝากร้านหน่อย
ครับเย็นตาโฟต้มยำโชคชัย4ครับไทยพัดครับเปิดตี
ไทยพัด
4ครับยันบ่าย2 โมงครับครับ
ครับยังไง
55 บาท
55 บาทครับ
ใช่
ครับผม
ขอบคุณพี่หนิงมากๆพี่
ครับขอบคุณ
ครับผม
จิ๊บขอบคุณนะพี่จิ๊บ
มากครับ
ขอบคุณพี่จิ๊บด้วย
ครับ
พี่
นะครับ
ครับผม
จิ๊บขอบคุณมากมากดีมาก
ไปไหนแล้วพี่จิ๊บ
ครับ
ดีมาก
นะครับ
อร่อยแล้วก็เข้าไปต่อกับพวกเราค่ะช่วงต่อไปบอกเฮงกว่านี้ค่ะ ก้องซด
พชร์มู
พี่พศทำอะไรคะเนี่ย
กำลังกินเนื้อหมูสวรรค์
กินอะไรคะ โอ
อ้ร่อยจากร้านอร่อย
นี่ อ้าวมาถูกทางมากๆเลยพี่พศกำลังกินนี่เลยนะคะที่พี่พศกำลังกินอยู่เนี่ยเป็นหมูสวรรค์จากอาหย่อยนะคะ
อร่อย
ซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยของเขาคุณภาพหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะอยู่ที่หน้าโต๊ะของเรานี่วันนี้ค่ะบอกว่าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะหมูสวรรค์อาหย่อยพี่พศเนี่ยพี่พศรู้ไหมมี2สูตร
ใช่ อร่อยจริงๆ สูตรอร่อยมาก
ที่พี่พศกินอะไรพี่พศกินอะไรพี่พศกินเนี่ยนะ
สูตรไม่มีพริกไทยแน่เลย
เป็นสูตรเค็มค่ะอันนี้เป็นเนื้อนะ
อ้าวไม่ใช่หมูเหรอห
มีหมูหรือเนื้อหมูป่ะ
มูสวรรค์
อันนี้เป็นสูตรต้นผักชีมั้งเป็นสูตรนะคะ ต้นตำรับลูกผักชี
สูตรเค็ม
เหรอสูตรเค็มเหรอสูตรเค็มราคา209 บาท
อ่า
นะแต่ถ้าเกิดเป็นสูตรต้นตำรับนะคะเป็นลูกผักชีราคา199 บาทอันนี้ถุงหนึ่งมี200 กรัมนะพี่บอกก่อนเลยว่าอร่อยกินไม่ได้เลยอร่อยไหมพี่พศอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหมชอบไหม
อร่อยเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนวันนี้เรามีของฝาก
อ่ะ
มาจากร้านอร่อยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้โทรศัพท์ไปสั่งมาทานกันเรามีหมดนี่อะไรไทยเซ
บอก อันนี้เป็นปลากุเราทองจากสุราษฎร์หายากมากหายากมากพี่พศเปิดให้ดูเลยค่ะมีอยู่ไหมมีอยู่ไหมอ่ะมี
ปลากุเลานี่อร่อยมาก มีปลากุเลา
นี่ตัวหนึ่งประมาณนี้พี่พศดูใหญ่ไหมนี่
ใช่
ตัวหนึ่งนะคะประมาณ6 ถึง 8 ขีดนะคะบอกก่อนเลยว่าสามารถเก็บได้เป็นปีเลยตัวหนึ่งเนี่ยนะคะสามารถที่จะแบบทำอย่างเช่นข้าวผัดปลาเค็มนะคะหรือว่าจะทำเป็นแบบว่า ปลา คะน้าปลาเค็มก็ได้หรือเป็นปลาเค็มกินกับข้าวต้มก็ได้แล้วแต่พจน์เลยราคาตัวนึงเนี่ย1,299
ใช่
บาทอันนี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะเพราะว่ามันทุนมันมาสูง
ใช่
อันนี้เขาบอกทุนมันมาสูงเลย
เพราะปลาทั้งตัว
ของสุราษฎร์เนี่ยปลากุเลาเขาอร่อยด้วยแล้วเป็นปลากุเลาเค็มค่ะสามารถกินได้เลยอันนี้พี่พศอันไหนเพื่อดูอันไหนต่อ
ใครที่ไม่กินหมูนี่มีนี่เลย
อกไก่
อกไก่จากหญ้าหวาน
อ่ะอกไก่นี่นะคะเป็นอกไก่แบบอาหารคลีนค่ะพี่พศขาเพื่อสุขภาพ
ใช่ใช้สูตรจากหญ้าหวาน
นะคะมีอกไก่สูตรคลีนนี่คือสูตรคลีนพี่พศสูตรคลีนนี่นะคะคือใช้วิธีย่างอบ กรอบนะคะไม่ใส่อะไรเลยทั้งสิ้น
ใช่ ไม่ใส่น้ำมันด้วย
ไม่มีน้ำมันไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลนะคะเรียกว่า อ่านไม่เห็นเว้ย เน้นโปรตีน
เน้นโปรตีน
เน้นโปรตีนเขียนตัวเล็กกันนะมึง
นะแล้วก็มีนี่น้ำพริกอะไร
เดี๋ยวก่อนสีไม่หมดอันนี้สูตรหญ้าหวานมีความหวานของหญ้าหวานด้วยเข้มข้นนิดหนึ่งอันนี้คนที่เหมาะกับการที่อยากจะรับประทานแบบว่าคลีนพี่พ่อลองกินดูไหมแกะลองกินดูสิเอาหญ้าหวานไม่เอาหญ้าหวาน
เอาแบบบิ๊กคลีนดีกว่าเพราะว่าลดความอ้วนอยู่
อ่ะคลีน อ่ะลองดู
นะครับ
ลองดูอ่ะ
ใครสนใจนี่เลยโทรไปเลย 087-486-3636 นะครับ
3636 อันนี้
แล้วก็
กรอบไหมอุ้ยเสียงกรอบมากเสียงกรอบมาก
กร อบสำหรับคนที่คลีนนะชอบกินอกไก่หรือว่าคนที่กำลังลดความอ้วนอยู่
กรอบไหม
ก็
อร่อยไหม แล้ว
เพราะว่าต้องควบคุมอาหารไงว่าจะได้หุ่นดีๆกัน
อ่ะอันนี้ค่ะเป็นน้ำพริกนะคะพี่น้ำพริกกุ้งสวรรค์ค่ะแน่นในเนื้อกุ้งมากๆเลยนะคะแล้วก็บอกก่อนว่าสามารถเก็บได้นะคะอร่อยมากกินกับข้าวเปล่าหรือว่ากินบอกก่อนพี่พศไม่เคยกินเอาน้ำพริกกุ้งสวรรค์เนี่ยไปใส่ในยำวุ้นเส้น อร่อยมากนะคะอันนี้กระปุกหนึ่งเนี่ยเรียกว่ากระปุกหนึ่งกี่บาทเขาไม่มีเขียนให้เราเลยนะเนี่ยน้ำพริกกุ้งสวรรค์เนี่ยพี่พศมีไหมกระปุกหนึ่งนะคะ289 บาทกุ้งเน้นๆไงพี่พศขา
นะคะใครไม่เคยขึ้นสวรรค์ก็ซื้อกุ้งสวรรค์ไปกินแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน
อ่ะ อันต่อไปเป็นบิสกิตปลาค่ะอันนี้เป็นบิสกิตปลานะคะเป็นสูตรมีอันนี้เป็นสูตรนะคะมีสูตรต้นตำรับกับสูตร โนสาหร่ายโนรินะคะมี2สูตรนะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นแบบว่าไม่มีแป้งเหมือนกันเป็นปลากระพงอบนะคะอบเหมือนกันนะคะอันนี้อร่อยจริงๆนะคะเป็นปลาแบบมี2รสชาติมากๆเลย
อันนี้ก็ดีเนี่ย
อันไหนดีคะ
หมึกหยอง
หมึกหยอง หมึกหยองนี่พี่พศเป็นสูตรนะคะมี2สูตรส่วนต้นตำรับนี่เนื้อเป็นเนื้อขาวไหมมีเนื้อขาวมีเนื้อขาวเพื่อถือ2อันมีเนื้อขาวอันนี้สูตรต้นตำรับเนื้อขาวนุ่มอร่อยไม่มีอันตรายกับฟันส่วนอันนี้นะคะเป็นแบบ สูตรเข้มข้น รสชาติเข้มข้นอร่อยทานแล้วต้องปิดนะคะไม่งั้นหมดค่ะ
ใช่ใครสนใจก็โทรมาเลยโทรไปถามก็ได้สอบถามก็ได้ว่าส่งยังไงอะไรยังไง
ค่ะ อ่ะ
เพราะว่าอันนี้เราไปชิมมาแล้วว่ามันอร่อยจริงๆเราก็เลยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของเรา
ลองกินดู
ลองชิมดู
บิสกิตปลาไม่พดขาถ้าเป็นรส
นะครับ
original นะคะอันนี้นะคะ189 บาทถ้าเป็นรสสาหร่ายโนริเนี่ย199
เดี๋ยวมี คนส่งข้อความมาถามว่ามีขายตามห้างไหม
ว่า อ๋อไม่มีค่ะต้องสั่งนะคะนี่ค่ะที่นี่เลยค่ะที่โซนิกฟู้ดนะคะเบอร์โทรศัพท์
ไม่มี
0874863636 นะคะโทรตอนนี้ไปเลยทุกสายลด
ใช่
10% นะคะ
ใช่
ลด 10% นะคะถ้าเกิดซื้อครบ 1,000 บาทเราจัดส่งฟรีค่ะพี่พศอันนี้คือหมึกบดค่ะ
หมึกบกหมึกหวานใช่ไหม
หมึกบดค่ะเรียกว่าหมึกบดนะคะ3รสนะคะ300 กรัมคือปุกใหญ่เนี่ยนะคะ249อันนี้300 กรัมนี่ค่ะ219 500 กรัมนี่คือ369อันนี้บอกก่อนนะคะ น้ำเชื่อมเนี่ยเผ็ดหนึบหนับเข้มข้นอร่อยมากๆเลย
อร่อยจริง
พี่นีโน่กินแล้วบอกอร่อยมากอันนี้การันตีเลยนะคะบอกก่อนว่าอร่อยจริงๆเลยโอ้เป็นตัวของขายวันนี้เยอะมากๆเลยพี่พศขาเรียกว่า
นะ ใช่ ก็นี่แหละอยู่บ้านนะไม่รู้ทำอะไรก็สั่งไปทานกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยง
ค่ะ เที่ยง
ทานข้าวกันอยู่เห็นอะไรที่มันแบบน่ากินก็สั่งไปทานกันเพราะเราไปชิมมาแล้วเราก็เลยแบบว่าเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมดีกว่าเพราะว่า
ลองดู
ที่เราเอามาเนี่ยคืออร่อยหมดอันนี้ปลาแฮะปลากรอบ
ใช่ อันนี้บิสกิต
บิสกิต
ปลาอันนี้ไม่อ้วนพี่ตุ๊กยานีนะคะสั่งที่10กระป๋องค่ะ สั่งที่10กระป๋องเลยพวกลองกินไหม
กินอีกแล้วเหรอ เอาลองชิมก็ได้
<laughs> เอาไหนเอาโนริหรือไม่โนริ
เอาอะไรอะไรอะไรอร่อยพี่ก้อง
อันนี้บิสกิตนะคะอันนี้เป็นแบบว่าอันนี้โนริโนริโนริเอาแบบต้นตำรับดีกว่า
โนเละ ใช่
ต้นตำรับไม่ต้องโนริอ่ะ ไม่มีผงชูรส
เนี่ยแบบบรรจุภัณฑ์ดีด้วยนะแบบสะอาดแน่นอนเนี่ย
ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะคะอันนี้ลองดูอันนี้ลองดูอ่ะ
ใช่
พี่ตุ๊กยังมีสั่งกินคนเดียวเลยพี่พศอร่อยจริงๆ พี่พศวันนี้ไปไหนต่อเนี่ย
พี่ตุ๊กยานีไม่ให้ลูกกินเลยเหรอ
กรอบไหมล่ะ
อร่อย
อร่อยไหม
กรอบ
เอากลับบ้านไหม
หน้ายังบวมอยู่อย่าถือสา
<laughs> บอกว่าเดี๋ยวไปไหนต่อครับพี่พศ
ก็ ไปนู่นไปนี่ตามภาษา
เดี๋ยวต้องไปดูเนี่ยนะคะบุพเพสองหนังบุพเพสองเข้าใช่ไหมพี่พศ
ใช่ครับพวกนี้
พี่ไปดูไหมคะ
ก็ว่าจะไปดูเหมือนกัน
พี่ว่าคิดว่าภาคนี้เป็นไงบ้างจากดูการดูหนังตัวอย่างแล้วเป็นไงบ้าง
ก็น่าสนใจนะอย่างใครไม่รู้ทำอะไรใส่วันหยุดนี้ก็ไปดูบุพเพกัน
แล้วก็ดูอีกเรื่องหนึ่งของใครนะ
ไลโอ ไลโอแย้เป็นแย้
เป็นหนังอะไรพี่พศ
แย้ยักษ์ เป็นหนังสัตว์ประหลาดไทย
ของค่ายไหนไลโอเนี่ย
ของค่ายเนรมิตหนังที่ทำเรื่องโฟคิง
อ๋อที่โฟคิงพาไปเป็นร้อยล้านอะนะ
ของเขาเป็นแย้ยักษ์เป็นหนังไทยที่โชว์เรื่อง CG เรื่องแรกของไทยที่แบบว่าโชว์กันแบบว่า สุดพลัง
แต่หนัง CG ของไทยนี่
ฉายพร้อมเข้าพร้อมกันเลย
คู่กันเลยเหรอ
คุ้มพร้อมกันเลย
พี่ว่าเรื่องไหนทำเงินนำ
มันอันนี้วิเคราะห์ไม่ได้แต่ต้องไปดู
พี่ดูเรื่องไหนก่อน
กัน ต้องให้กำลังใจหนังไทยเพราะว่ารีบดูหนังไทยก่อนที่จะไม่มีหนังไทยให้ดูเพราะว่าคนไทยไม่ค่อยดูหนังไทยกันเลยช่วยสนับสนุนหนังไทยกันหน่อยแต่เข้าใจว่าตอนนี้คนเบี้ยน้อยหอยน้อยไง
แล้วพี่พศไม่ทำหนังตอนนี้ไม่ทำหนังเหรอคะตอนนี้
อ๋อก็ยังเพราะตอนนี้ให้คนอื่นเขาทำกันไปก่อน
ทำไมอะคะพี่พศ
ฮะก็ยังหาเรื่องเด็ดๆที่จะมาทำอยู่
ไม่ได้
ยังไม่โดนใจอ่ะ
และโดนใจต้องทำแน่
ยังไงฝากร้านย่อยเอ้ยอย่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
แล้วก็ฝาก บุพเพ กับ
บุพเพสองกับไลโอแล้วก็มีอีกเรื่องนึงอะทวงคืนทวงแค้นอะไรอะ
ไลโอด้วย ทวงคืนออกไปแล้วทวงคืนออกแล้วก็รีบฉายรีบออกนะ
ทำไมอะ เพราะอะไรอะ
ก็ออกไปแล้วไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เขา
อ๋อเหรอ
นะก็ไปดูกันไลโอกับบุพเพ
บุพเพสองบุพเพสองโป๊ปเบลล่าอันนี้ทั้งหมดนะคะวันนี้โทรไปตอนนี้เลยที่
ใช่
0874863636 ลด 10% นะคะ
นะครับ
ถ้าซื้อถึง 1,000 บาทเราจะส่งฟรีนะคะ
ใช่อร่อยแน่นอน
อยู่ตรงนี้เลยอร่อยแน่นอนเลยนะคะพรุ่งนี้หยุ
พรุ่งนี้หยุด
ด2วันนะคะเจอกันใหม่อีกทีนะคะต้นสิงหาเลยนะคะหยุด2วันนะคะ
เราหยุด2 วันแต่ คนทั่วไปหยุด4วัน
ทำไมอ่ะ
ข้าราชการหยุด4วันแต่ เอกชนไม่ค่อยหยุด
หยุดไหม
เอกชนไม่หยุด
แต่เราหยุดนี่หว่า
หยุดวันเดียวเอกชนหยุด 28พอ 29 เอกชนก็ออกมาทำงาน
เราหยุด แต่เราหยุด
ต้องรีบหาเงินกัน
เราก็หยุดนี่ไงพรุ่งนี้พฤหัส28ใช่ไหม วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะ28
ใช่
29 30 31เนาะ
ใช่
1เราก็มาเจอกันใหม่สิงหาพอดีวันที่1นะเริ่มเลยไหมวันที่ 1นี้เริ่มใหม่นะคะสดตั้งแต่เบรก1เลยนะคะ
ใช่ ใช่ใครสนใจอาหารร้านอร่อยเบอร์อะไรนะเร็วจะหมดเวลาแล้ว
ต้องมาติดตามดู 0874863636 โทรตอนนี้เลยนะคะได้เลยหรือไลน์แอดก็ได้นะคะที่ชวนอยู่พูดหรือว่าสแกน
ครับผม
QR Code ได้เลย
หมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันจันทร์
นะคะ อ่ะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเขาบอกให้รีบไปได้แล้ว
อะไรเนี่ย ที่จะตัดก็ตัด
ไม่เขาบอกให้รีบไปเขาทำมืออย่างนี้
หมดแล้วอ่ะเจอกันใหม่ค่ะรายการเลยคะ
รายการก้องซดพชร์มูนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12:30 น.นะครับทางช่อง
9 MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ
9 mcot HD นะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ